หล้านางเอ๋ยฟังเสียงน้ำโตนตาดคือน้องสิแกว่งหลา น้ำต้องภูผาคือพระนางสิแกว่งอิ้วฟ้ายิกคิ้วคือนางสิแกว่งแขน จนอ้ายพ่อเลี้ยงอยากสิกลายเป็นแหวนวงน้อยๆลอยไปให้เจ้าใส่เบิ่งเด้ คันแม่นตาสิได้ให้คอยถ่ายาสิลืม เจ้าผู้ฟื้มเศร้าหาประสงค์หาแต่ไหมยอด ดำออดหลอดผู้จังอ้ายสายตาซ้ายให้ลำมองให้ลำมองแน่เด้อแน่เด้อ
เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอหนองนาคำเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับพ่อยบเราพ่อยบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมมื้อนี้พ่อยบมีจักโตครับผมเนี่ย
มีแม่หนึ่งครับ
อ๋อมีแม่หนึ่งแม่นี่เลยเนาะครับแม่สาวนี่ติครับผม
ครับ แม่สาวท้องครับ
อ๋อแม่สาวทองพี่น้องครับผม ตอนนี้อยู่หนองนาคำเด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวสิพามาเบิ่งควายแม่นี่บัดที่นี่เป็นควายสาวลูกผู้ใดครับผมเนี่ย
เป็นลูกของเจ้าพันล้านครับ
ลูกของเจ้าพันล้านความสูงสูงหลายปานใดครับผม
140ครับ
สูง140ตอนนี้ท้องได้จักเดือนแล้วครับผมนี่
ท้องผ่านรอบมือนี้แหละครับ
ท้องผ่านรอบเราพี่น้องครับผมท้องผ่านรอบเราท้องกับผู้ใดครับผม
กับเพชรลำโขงครับ
เอาท้องกับเพชรลำโขงมีเอกสารนะครับเนาะเอาเดี๋ยวขอเบิ่งเอกสารน้ำพยบ
มีเอกสารครับ อันนี้ของโตเขาครับ
เอกสารตอนนี้พยบแล้วว่ามี2อันคือ1ใบเกิดของควายตัวนี้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
2ก็คือ
ในท้องครับ
อ๋อได้ท้องเป็นเพชรลำโขงพี่น้องครับผมมื้อนี้พอดีพ่อเลี้ยงภูเม็งทีมงานบ่ได้มาไทย <laughs> มาจับกล้องให้นะครับผมผู้เดียวก็เลยให้พ่อยบซอยแล้วครับต้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวข้างหน้าจังแจกมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะครับผมเอาครับผมอันนี้มีเอกสารแต่ว่าพ่อเลี้ยงภูเม็งเช็คแล้วเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้คือผ่านรอบแล้วครับควายตัวนี้สูง140นะครับเป็นลูกของ
ครับ เจ้าพันล้านครับ
เจ้าพันล้านเจ้าพันล้านนี่เป็นลูก
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
เบิ่มพันล้านอีกทีนึงพี่น้องครับผม
ครับผม
บัดที่นี่ถามเรื่องราคาบัดนี้พ่อยบเปิดไว้หลายปานใดครับผมนี่
75,000 บาทครับ
75,000 สวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้เป็นราคาที่เปิดหน้าคอกนะครับเนาะ
ครับผม
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลอยากไปพัฒนาต่อพี่น้องให้โทรมาต่อรองกันเอาควายตัวนี้ถือว่างามนะครับผมบัดที่นี่เบอร์โทรศัพท์พอยบเบอร์
094ครับ
ครับผม
507ครับ
ครับ
5986ครับ
ครับผมมันนี่ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมบัดที่นี่มาเบิ่งรายละเอียดพี่น้องครับผมพอเลี้ยงภูเม็งสิให้เบิ่งรายละเอียดเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้ถือว่าหน้าสวยมากพี่น้องครับผมหน้ายกอกเป็นดีๆ นะครับผมหน้าสวยหน้างามพี่น้องโอ้ยหน้ายาวโอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งอ่องข้อพี่น้องครับผมเบิ่งอ่องข้อเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อสิไล่ให้พี่น้องเฮาเบิ่งคักๆครับบัดที่นี่ควายตัวนี้ได้จักปีแล้วครับผมนี่
13 ปีแล้วครับฟันคู่แรกบ่ทันได้สุดครับ
อ๋อฟันคู่แรกเอ้าแสดงว่าตอนนี้
ขึ้นแล้วยังบ่ได้เพียงครับขึ้นแล้ว
ลูกกับลูกในท้องกับเป็นลูกแรกคือกัน
ครับผม
อ๋อเป็นควายสาวลูกแรกพี่น้องครับผมพอจบจุงมาทางนี้จักหน่อยนะครับผม
ฟันคู่แรกครับ
ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งฟันคู่แรกพี่น้องครับผมฟันคู่แรกคันเว้าตาม มาตรฐานเกณฑ์เขาอีหลีก็คือ2ปี5เดือนถึง3ปีเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับผมอันนี้คือฟันคู่แรกเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ถือว่าเป็นควายหนังหนาซายใหญ่ครับผมเป็นลูกของลูกเบิ่มพันล้านอีกเทื่อนึงพี่น้องโอ้ยเบิ่งข้อพี่น้องบ่ต้องสืบพี่น้องข้อใหญ่ไหล่กะกว้างพี่น้องครับผมสันหลังกับสันหลังป่าบูพี่น้องครับผมบัดที่นี่สิเว้าเรื่องให้พี่น้องฟังนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อครับผมตอนนี้ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าบางครั้งพ่อเลี้ยงภูเม็งสีไทยด้านไทยให้เบิ่งหลายๆโดนๆบ่ได้เพราะว่าตอนนี้ YouTube เขาจำกัดเด้อพี่น้องเด้อครับผมให้เบิ่งด้านท้ายถือว่าสวยงามท้ายใหญ่พี่น้องท้ายใหญ่ไหล่กว้างเด้อพี่น้องโอ้ ครับผมเอาหางใหญ่อีหลีพี่น้องครับผมใหญ่คักครับผมเชิงการก็ใหญ่แข้งขาใหญ่เลยควายตัวนี้พี่น้องให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเล็บก็เล็บดีเล็บงามพี่น้องครับผมเล็บถือว่าเป็นเล็บกะลาเด้อพี่น้องเด้อแข้งขาดี ควายตัวนี้นะครับผมตอนนี้คือทับแล้วเป็นควายสาวอายุได้3 ปีเนาะครับเนาะ
ประมาณครับ
ประมาณการเด้อพี่น้องเด้อครับฟันคู่แรกครับผมความสวยงามนี่บ่ต้องสืบพี่น้องความสูงสูง140ลูกแรกอยู่ในท้องโอ้มันสิห้นหาหมูติเหรอครับผม
เพิ่งแยกหมู่มาเมื่อนี้แหละครับ
อ๋อเพิ่งแยกหมูมาความงามบ่ต้องสืบพี่น้องโอ้งามอีหลีครับผมแต่ว่าเรื่องราคาให้มาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายงามๆมันนี้ราคาเปิด
75,000สวัสดีครับ
ผู้ใดสนใจให้โทรมาต่อรองกันพี่น้องเบื้องด้านหน้าด้านตาพี่น้องครับเขาก็เป็นเขาตกขั้นซ้อนนะครับตากระสวยพี่น้องตานกเป็ดน้ำนี่โอ้ยงามขนาดครับผมเอาครับผมมาเบิ้งข้อบ่นี่พี่น้องเปิดข้อไปข้อมันใหญ่แห้งเถอะเนาะ หูกะงามเงาหูรัดเงาหูกำดีขนาดพี่น้องครับผม อันนี้เป็นลูกของลูกเบิ้มที่ครับ
ครับพ่อเพิ่นนั่นชื่อว่าเจ้าพันล้านเป็นลูกของเบิ้มพันล้านครับ
อ๋อเป็นสายเดียวกันกับเบิ้มพันล้านพี่น้องครับผมเป็นควายได้3
สายเบิ้มครับ
ปีความสูงสูง140ความยาวนี่ก็บ่ต้องสืบควายตัวนี้น่าพัฒนาต่ออีหลีพี่น้องครับผมเบิ้งแข้งเบิ้งขาให้พี่น้องเฮาเบิ้งด้านหลังพี่น้องสันหลังป่าบูนี่โอ้ได้การเลยพี่น้องเด้อครับผมมาเบิ้งความงามพี่น้องป้าดเบิ้งท่ายืนเบิ้งท่าก้มอันนี้ข้อบักใหญ่พี่น้องครับผมผู้ใดกำลังมองหาข้อใหญ่ๆจังสี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดได้ไปรับรองว่าบ่ผิดหวังนะครับผมความงามนี่บ่ต้องสืบนะครับเรื่องความงามเรื่องแข้งเรื่องขานะครับเบิ้งบรรทัดหลังก็ถือว่าใส่ได้นะครับผมแข้งขาก็ใหญ่นะครับเล็บเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งเบิ้งขาพี่น้องครับขาหน้านี่ขาใหญ่ๆเลยเลี้ยวลงมานี่แหละเขาว่ากำลังคนกำลังมองหานะครับหน้าเขาก็เปิดดีหน้าเขาแบบนี้เขาเรียกว่าเขาตกขั้นซ้อนพี่น้องครับเบิ้งอัตลักษณ์ของควายไทยเด้อพี่น้องเด้อเรื่องขวัญเรื่องหยังนี่โอ้ได้หมดด้านท้ายก็งามครับผมความสูงนี่ก็สูง140ถือว่าเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่กำลังหากันเนาะพ่อยบเนาะ
ครับผม
ครับผมแต่ว่าอันนี้รับประกันท้องหรือบ่ได้รับประกันท้องครับผมนี่
บ่ได้รับประกันแต่ว่าผ่านครับความชัดเจนคือผ่านแล้วครับ
อ๋อ เพราะว่าตอนนี้พี่น้องครับผมให้เบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อโอ้ถ่ายใหญ่อีหลีครับผมคือว่าง่ายๆคือทับแล้วนะครับผม
ครับผ่านแล้ว
ผ่านรอบแล้ว
ครับ
ครับผมแต่ว่า
ผ่านมื้อนี้แหละครับมื้อนี้มื้ออื่นนี่คันบ่เป็นหยังก็คือผ่าน 100% ครับ
อ๋อครับผมแต่ว่าบ่ท่านได้ตรวจท้องเนาะครับเนาะ
ครับยังบ่ได้ตรวจครับ
ครับผมเพิ่งผ่านรอบแรกเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้ครับผมกับความงามนี่บ่ต้องสืบนะครับผมเงาหูรัดเงาหูกำอัตลักษณ์ควายไทยนะครับออกสีเหล้าเขาออกงามครับผมโอ้เบิ่งอ่องข้อนะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล่านมเสร็จเล่านมพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งควายลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นควายทรงลูกพี่น้องครับผมหางเบิ่งหางพี่น้องบัดนี้อุ้ยบ่ต้องสืบหางเกือบฮอดขี้ดินแม่พี่น้องโอ้ผู้ใดได้ไปนี่รับรองว่าบ่ผิดหวังเบิ่งบรรทัดหลังนะครับเบิ่งบรรทัดหลังบัดนี้เบิ่งขวัญโอ้มีขวัญแว่นพญาพี่น้องนี่ครับโอ้ยขวัญงามนี่ขวัญเป็นมงคลขวัญแว่นพญาดึงมาใส่ขวัญพญานั่งแท่นแม่พี่น้องครับผมจะเป็นขวัญงามนะครับนี่ครับผมดึงมาใส่เขาเรียกว่าขวัญหาบเงินหาบทองขวัญแว่นพญาขวัญพญานั่งแท่นเรามีหมดนะครับผมควายตัวนี้ครับผมเบิ้งอ่องข้อนะครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาอยากให้พี่น้องเบิ้งควายงามๆจังสี่พี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้นะครับอันนี้ถือว่าสร้างเผือกในดงนะครับผมผู้ใดมาเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สีดาพุ่นนะพี่น้องครับผม
ผ่านรอบ
โอ้ราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องแต่ว่าเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งบ่มีส่วนเกี่ยวของเด้อพี่น้องเด้อให้โทรมาต่อรองกันเอาอีกเทื่อนึงนะครับผมเบอร์โทรศัพท์คันผู้ใดบ่ทันพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สิขึ้นให้ในรายการนะครับควายตัวนี้เป็นลูกเบิ่มพันล้าน
เป็นหลานเบิ่มครับ
อ๋อเป็นลูกของลูกเบิ่มพันล้านเป็นหลานของเบิ่มพันล้านเนาะบอกง่ายๆเนาะพ่อยมเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมมีใบเกิดพร้อมบัดที่นี่ทับกับเพชรล่ำโขงไว้อยู่ในท้องก็มีใบพร้อมเนาะครับเนาะ
ครับผมเอกสารชัดเจนครับ
ครับผมเอกสารครบเอกสารชัดเจนความยาวพี่น้องเบิ่งยืนเบิ่งท่านี่แม่พี่น้องความยาวความหยังเล่าได้นะครับผมแข้งขาเบิ่งท่ายืนนะครับอายุประมาณได้3 ปีเด้อพี่น้องเด้อครับผมท่ายืนท่านี่โอ้ปานเจ้าสิงโตปานสิงโตงามอีหลีพี่น้องครับผมราคาก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อเพราะว่าตอนนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งไป เช็คราคาควายอยู่ในตลาด บางโตก็ถืกอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นบาทเป็นทรงมันบ่เป็นเอาไปพัฒนาเนาะครับเนาะซื้อเอาจังซี่ล่ะพี่น้องเอาของดีๆไปยิ่งซี่ล่ะครับผมมันจังบ่ได้หาพัฒนาโดนคือบอกง่ายๆคือตอนนี้คือพ่อยบเราพัฒนาไว้ให้แล้ว
ตัวแม่เขานี่ก็พัฒนามาแล้วครับ
ครับผม อ๋อครับผมบอกง่ายๆคือตอนนี้พ่อยบเราพัฒนาไว้ให้แล้วเอาไป
ครับ
คือใส่ได้เลยเนาะครับเนาะครับผมไปล่อเอาว่าออกมาว่าสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมียครับอยู่ในท้องทับกับเพชรลำโขงไว้นะครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์พ่อยบเบอร์หยังก็ครับผม
ครับ 094ครับ
ครับ
507ครับ
ครับผม
5986ครับ
ครับผมวันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อครับผมถือว่าเป็นควายงามอีกตัวหนึ่งครับเขาเจ้าว่า แก้วบ่ขาด3 ปีเป็นหินแห่เป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแวะ3 ปีเป็นคนอื่นที่พี่น้องเที่ยวมาเบิ่งก็ได้ครับควายตัวนี้อยู่อำเภอ
หนองนะครับ
หนองนาค่ำบ้านหนองกุ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมบ้านหนองกุ่งอำเภอหนองนาค่ำจังหวัดขอนแก่นพี่น้องครับเอาพ่อยบมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาแน่ครับผม
ครับขันมากกะโทรมาครับ
ครับผม
เรื่องราคานั่นพอคุยกันได้พอแบ่งกับแบ่งครับบ่ติดมือผมจะเกี่ยวดอกครับแบ่งตลอด
ครับผมอ๋อครับผม
<laughs> ว่าแต่ลูกค้าพอใจครับ
อ๋อครับครับครับเอาก็ขอบคุณหลายๆครับผมเอามื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอขอบคุณพ่อยบนะครับที่ให้มาแบ่งปันควายงามให้พี่ให้น้องเฮาครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยแหละครับพี่น้องครับผมผู้ใดอยากได้ควายงามราคาถูกนะครับ เพราะว่าก็สิว่าราคาถูกพ่อยบว่าราคานี่มันหาบ่ได้แล้วเพราะว่าเราไปเอามาแบ่งปันแบ่งพี่แบ่งน้องเฮานะครับผมบัดที่นี่เราว่าเราบ่เคย กักไว้จักเที่ยว่าแต่โทรมามันมีหม่องได้กันอยู่ตลอดนะครับเนาะเราก็ว่าเราแบ่งตลอดก็ฝากพี่น้องเฮานะครับผมผู้ใดกำลังสนใจบ่กล้าสิโทรมาเคยคิดว่าสิโทรมาถามหลายเทื่อแล้วบ่กล้าโทรมาครับผมให้โทรมาเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาครับผมสำหรับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรที่เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่นะครับผมให้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญคือกดติดตามและกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละ360 บาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 0872299337